สวัสดีนะครับ สวัสดี มิตรแฟนคลับนะผมช่อง พลายเสาห้านะผมแล้วก็ทุกๆท่านนะผมที่มาดูมาชมนะผม กับเรานะครับ วันนี้ก็ เช่นเคยนะครับ โอ้ตาปัว ฟังก็ตอปัวนะผม ร้อนนะผม เรานะครับก็ พาน้องออกกำลังกายตอนเช้านะผมเพราะว่า เมื่อวานน้องท้องป่องมากนะผม มาให้น้องผ่อนคลายนะผม แบบ แบบยังไงเนาะเขา แบบ อ่า ระบบเผาผลาญนะผม <laughs> ให้น้องย่อยนะผมให้น้องได้เล่นแบบ เอ๊ะเอ๊ะอะอะมั่งนะผม นี่ผมก็ แล้วก็ถูต้นไม้นะผม ก็จะเป็นที่ที่น้องจะทำบ้านนะครับผม เราก็วางเตียงนะผม นี่ผมก็จะผูกไว้เล่น นะผมให้น้องได้เล่นนะผม ผูกยาวๆนะผม ให้น้องผ่อนคลายนะผมเดิน อ่ารอบหมู่บ้านนะผมเดินออกกำลังกายนะผม วันนี้ผมดูโอ้ตื่นอะไรนะผม นี่นะผมเจ้าหนวดของเราก็มานะผม เป็นราคานะผม ดูนะผม มานอนบนดินทรายเฉยนะผม ก็ให้น้องได้ถูตัวนะผม วันนี้อากาศ เหมือนจะฝนจะตกนะผม แล้วก็ไปแล้วก็ปลูกปอกหญ้านะผม น้องให้เล่นนะผมถูตัวเดินออกกำลังกายนะผม เผาผลาญกิน หญ้านะผมธรรมชาตินะผม กับเราสายเสาห้านะครับ นี่ผม ควานก็ไม่รู้ว่าเจ้าหนวดมาถึงไหนครับมา แบบไหน <laughs> เดินตามควานมาเฉยนะผม ถอยมา ถอยมาฮีฮี ถอยมวย ถอย ฮี ฮี นี่ผมก็ ถูตัวก่อนนะผมแล้วค่อยไปผูกนะผม น้องจะชอบกินทุกอย่างนะผม ไอติมนะผม ขนมนะผม สิ่งไหนที่ควานกินนะผมน้องกินหมดนะผม เราก็ต้องวันนี้เราต้อง นะผมไปหาไม้นะผม มาทำนะผมที่ไลฟ์สดนะผม ดูหน้าตานะผมแล้วห้อยนะผม กินเยอะไม่ได้ขี้เกียจนะผม ดูหัวน้องใหญ่ๆนะผม มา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  เห็นไหมมา โถ่มวย อืม เห็นไหมมานี่มา ไหนไหน ยังขี้เกียจอยู่ ฮะ ฮะ นี่ผมก็ เดินดูนะผมเดินชมนะผม เรากินเถาวัลย์ก่อนแล้วค่อยไปผูกนะผม เจ้าหนวดเราก็เดินตามนะผมดูนะผม กินเถาวัลย์นะผมธรรมชาตินะผม กินเลยนะครับผม ต้องกินเลยนะผม นี่น้องก็กินนะผม นี่นะผมก็ กับเราเองครับผม น้องได้กินนะผม อ๋อเอง ไม่นะ สิ่งไหนน้องกินได้น้องก็กินนะผม ผู้ เน่เน่ไม่เด้อ โอ้ยมวย พี่ มันกินอะไร เดี๋ยวมามามา มา มา ถอยถอย ไปถูต้นสะเดานะผม ธรรมชาตินะผม ว่าต้นสะเดานะผม จะเป็นยานะผม ถูแล้วเห็บเหา หายหมด นะครับ ก็ เชื่อบ้างก็เชื่อบ้างนะผม <laughs> ครับควานเองนะผม ดูครับผม เจ้าหนูของเราก็ สมาชิกนะผม ถูต้นสะเดาก่อนนะครับ นี่นะ ทำไมน้องถึงอยากเดินขึ้นมาผม ถูต้นสะเดานะครับ <laughs> วันนี้ผม เรานะภาพชัดหรือเปล่านะครับผม ควานก็ นี่เป็นนะผมที่ควาน เป็นบ้านน้องนะผมพื้นที่ก็ถึงประมาณนี้นะผม ก็ประมาณ สองไร่หรือเปล่า สองเกือบสามไร่หรือเปล่า ถอย นะผมน้องกินธรรมชาติก่อนนะผม เป็นเถาวัลย์นะผม เกิดธรรมชาติ ก็เป็นนะผม อย่างหนึ่งผมสมุนไพรนะผม เถาวัลย์นะผม สิ่งไหนน้องกินได้น้องก็กินนะผม ดูนะผมขนาด ขนาดน้องกินนะผม ถ้ายังกวนนะผม <laughs> นี่ผมก็ ถอยเลยถอยไปผูกก่อน ผูกให้เล่นหน่อยนะผม ดูนะผม ยางหัวกินเนี่ยผมโอ้ เสาห้าจอมตะกะนะผมพูพู นี่ผมก็วันนี้ มันจะฝนตกไม่ตกนะผม ประมาณนี้นะผม นี่ผมต้นสะเดานะผมถูแล้วนะผมเห็บเหา หายหมด ประมาณนี้ผม เชื่อบ้างก็เชื่อนะผมสำหรับควานนะผม ควานก็ไม่เก่งนะผม การเลี้ยงนะผม ก็อาศัยนะผม ไปเรื่อยๆนะ ถอยเลยถอย ถอยมวย ถอยมาฮี ถอยมวย ถอยเร็ว เวียนมา เวียนมา ไอ้พอดูไอ้เจียงเนาะ ก็ให้น้องถูก่อนนะผมเดี๋ยวค่อยไปผูกนะผม ผูกในที่ของเรานะผม ดู เห็นไหม นี่ผมก็ เจอที่ผูกนะผม ผูกตรงนี้ผม น้องได้ กินนะผม เดินมาเหนื่อยนะผม ก็ฝากติดตามนะผมเดี๋ยวควานจะ ทำหน้าที่ผูกนะผม ให้กับน้องนะผม ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กระดิ่งนะผมให้กับเราช่องพลายเสาร์ห้าผม สวัสดีนะครับ